อย่ามัวนอนตื่นสาย <coughs> อย่าได้อายทำกิน อย่าไปหมิ่นเงินน้อย อย่านอนคอยวาสนา อย่าเสวนากับคนชั่ว อย่าไปมั่วกับอบายมุข อย่าไปชิงสุขก่อนหาม อย่าพร่ำก่อนทำ อย่ารำก่อนเพลง อย่าข่มเหงผู้น้อย อย่าคอยแต่ประจบ อย่าเลือกคบแต่เศรษฐี อย่าเอาดีแต่ตัว อย่าชั่วแต่ผู้อื่น อย่าฝ่าฝืนกฎระเบียบ อย่าเอาเปรียบสังคม อย่าไปชื่นชมคนผิด อย่าไปคิดเอาแต่ได้ อย่าใส่ร้ายคนดี อย่ากล่าววจีมุสา อย่านินทาพระสงฆ์เจ้า อย่าขลาดเขลาเมื่อเรามีทุกข์ อย่าไปสนุกกันจนลืมตัว อย่าเกรงกลัวงานหนัก อย่าพิทักษ์พาลชน อย่าลืมตนเมื่อมั่งมี อันตัวพ่อชื่อว่าพระยาตาก ทนทุกข์ยากกู้ชาติพระศาสนา ถวายแผ่นดินให้เป็นพุทธบูชา แด่พระพุทธศาสนาสมณะพระพุทธโคดม ให้ยืนยงคงถ้วน 5,000 ปี สมณะพราหมณ์ชีปฏิบัติให้พอสม เจริญสมถวิปัสสนาพ่อชื่นชม ถวายบังคมรอยบาทพระศาสดา คิดถึงพ่อพ่ออยู่คู่กับเจ้า ชาติของเราคงอยู่คู่พระพุทธศาสนา พุทธศาสนาอยู่ยงคู่องค์กษัตรา พระศาสดาฝากไว้ ให้คู่กัน ระบือเกียรติเกรียงไกลในสยาม สมญานามนักสู้ผู้กล้าแข็ง สละชีพยอมพลีชีวินแม้สิ้นแรง ดาบกวัดแกว่งยืนหยัดสู้ศัตรูไทย ทหารเอกเฉกเช่นเงาพระเจ้าตาก เป็นคู่ยากคู่รุกรบจบสมัย วีรบุรุษสุดกล้าพระยาพิชัย สถิตในใจทุกดวงของปวงชน เหล็กน้ำพีลือเรื่อง เมืองลางสาดหวาน บ้านพระยาพิชัยดาบหัก ถิ่นศักดิ์ใหญ่ของโลก ผืนแผ่นดินถิ่นป่าสายธารา ภูมิปัญญาพระพุทธศาสนา โปรดช่วยกันรักษาสืบสานเอาไว้ให้ลูกหลาน วัดของโยมจะดีมีหลักมีฐานก็เพราะชาวบ้านช่วย ชาวบ้านจักสุขจักสวยจักรวยเพราะมีวัดขัดนิสัย บ้านกับวัดผลัดกันช่วยก็จะอำนวยชัย ช่วยกันมาช่วยกันไปสุขใจ <laughs> ขอนอบน้อมต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสัทธรรมพระอริยสงฆ์เจ้าทุกๆพระองค์ ขอถวายความเคารพ แด่พระมหาเถระพระเถรานุเถระเจ้าพระสังฆาธิการทุกๆรูป และก็ขอความเจริญสุข และความเจริญในธรรม ก็ได้จงบังเกิดมีกับศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่าน เจริญพรโยมพ่อผู้ใหญ่พ่อกำนันท่านผู้ช่วยสารวัตรประธานชุมชน อบต.อสม.สท.ทั้งหลายท่านนายกนะ วันนี้ก็มาติดตามรับฟังรายการธรรมะ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดอุตรดิตถ์ถ่ายทอดสดให้ญาติโยมได้ยินได้ฟังกัน และก็ส่งสัญญาณโดยการออกอากาศทางที่วัด Facebook Live ให้ญาติให้โยม ได้สามารถติดตามทั้งสองช่องทางนะ ในเช้าของวันนี้ ฝนก็ตกมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเป็นที่น่าปลื้มใจ เย็นใจฉ่ำใจสุขใจปิติใจก็ขออนุโมทนาบุญนะโยมนะ อ้าวหลายคนหลายท่านเข้ามาทักมาทายกันลูกสุภจิราวงพวนคุณโยมธัญพัฒน์คุณโยมบานผู้ปิดทองหลังพระสาธุครับ โยมเรือนแก้วมีแก้วอโมทนาสาธุค่ะ ลูกศรีหมื่นเมฆฉาย แล้วก็ใครอีกหลายคนหลายท่านนะที่เข้ามาลูกประมวล แล้วก็ลูกก๊อฟนะ <laughs> อ้าวโมทนาบุญตื่นกันเช้าๆเป็นบุญเป็นวาสนาเป็นบารมีบุญฟังเข้าทางหู บุญดูเข้าทางตาบุญภาวนาเข้าทางใจบุญกราบบุญไหว้เข้าทางมือ ตื่นเช้ามาแล้วอวัยวะต่างๆนานา ที่คุณพ่อให้มาที่คุณแม่ให้มา ให้ทั้งร่างกายชีวิตจิตวิญญาณของเรามานี่ เราก็เอาจิตของเรามาคิดดี เอาปากของเรามาพูดดีเอากายของเรามาทำความดี เพื่อเป็นการได้ตอบสนองคุณ ของพ่อของแม่ ที่ท่านได้อุตสาหะภาคเพียรเลี้ยงลูกมาจนเติบจนใหญ่จนโตญาติโยม กว่าจะใหญ่ได้โตได้จะรอดปากเหี่ยวปากกา20 กว่าปีกว่าจะจบปริญญา โยมก็ลองมานั่งนึกดูว่าพ่อแม่ต้องเสียสละเพื่อเราไปเท่าไหร่ เสียสละหยาดเหงื่อแรงงานอดตาหลับขับตานอน ยอมทุกข์ยอมยากยอมลำบากยอมอดยอมหิว และก็ยอม สะดวกสบายอะไรต่างๆนานานี่ยอมเพื่อลูกทำเพื่อลูก มา20 กว่าปีเพื่อให้ลูกเดินได้ให้ลูกอยู่ได้ ทำมาหากินได้พ่อก็วางใจแม่ก็วางใจนะ เขาเรียกว่าอุเบกขา ยามใดที่ลูกยังไม่สามารถพึ่งพาตัวเองได้ความรักความเมตตาความสงสาร ก็มีให้แก่ลูกเนี่ยคือเขาถึงบอกว่าพ่อแม่ของเรานี่ เป็นยอดแห่งพระอรหันต์ ที่ปราศจากความทุกข์นะ อะไรที่เป็นความสุขของลูกพ่อทำให้ได้แม่ทำให้ได้ ทำอยู่ทำกินทำสารพัดสารพันเพื่อให้ลูกอยู่เย็นเป็นสุข ฉะนั้นพวกเราเมื่อเติบแล้วใหญ่แล้วโตแล้ว มีครอบมีครัวก็อย่าลืมพ่ออย่าลืมแม่ อย่าไปหลงผัวเมียจนลืมพ่อลืมแม่ ไปหลงลูกหลงเต้าจนลืมพ่อลืมแม่ ไปหลงลาภยศสุขสรรเสริญไปหลงความ เจริญต่างๆจนลืมพ่อลืมแม่ จนบางคนบอกว่าไม่มีเวลาให้พ่อ ไม่มีเวลาให้แม่อยู่ เพราะมีแต่เวลาที่จะไปทำงาน มีแต่เวลาที่จะไปหาเงิน มีเวลาไปประชุมมีเวลาไปหาเพื่อน มีเวลาไปโทรศัพท์มีเวลาไปโน่นไปนี่มีเวลาหมดทุกอย่าง แต่น่าเสียดาย บอกว่าไม่มีเวลาที่จะมาหาพ่อไม่มีเวลาที่จะมาหาแม่ บางทีบางครั้งพ่อแม่เจ็บไข้ได้ป่วยไม่อาจจะลางานมาดูพ่อมาดูแลแม่ได้ ปล่อยให้ท่านตายไปเดี๋ยว กลับมาแล้วก็ทำเป็นร้องไห้น้ำตาไหลเล็กๆน้อยๆนะ <laughs> บอกว่าเสียใจ เสียดายที่ไม่ได้มีโอกาสมีเวลาที่จะดูแล บางคนก็บอกว่ารอให้ผมรวยก่อนนะแม่นะ รอให้หนูมีเงินก่อนนะ รอให้ผมมีงานก่อนนะ ก็ได้อ้างเหตุอ้างผลสารพัดสารพันนั่นแหละ จะเลี้ยงพ่อ จะเลี้ยงแม่ให้มีความสุขนะ แต่พอได้งานได้เงินแล้วนานๆจะมีโอกาส ได้แวะได้เวียนได้มาเยี่ยมมาเยียนมาหาสักครั้งสองคราโยม ปีละครั้งเดือนละคราวเปล่ากำมังนะ ที่เขาจึงบอกเขาไว้ไง ว่า <laughs> เดือนละปีเดือนละครั้งปีละคราวเปล่ากำมังนะ ที่จะได้มาหามาดูมาแลนี่ยากแสนยากลำบากแสนลำบากญาติโยม ไปลางานเขาก็ไม่ให้มาถ้ามาเขาก็ไล่ออก <laughs> แต่พ่อแม่บางคนยอมเสียสละ เพื่อจะมาดูแลลูก ถ้าเธอไม่ให้ฉันลาเนี่ยฉันก็ลาออก ลาออกมาดูแลลูกมาปรนนิบัติลูก ลูกเจ็บไข้ได้ป่วยเกาะอยู่ชายเตียงนั่นแหละโยม <laughs> มีลูกหลายคนไม่มีโอกาสได้ทำอย่างนี้ นะ อ้าวฉะนั้นยาวเลยอีกข่าวนี้นะ <laughs> อ้าวโมทนาคุณโยม หญิงพี หลวงตาชินนะแล้วก็สายลมที่หวังดีนะโมทนาบุญด้วยลูก อ้าวเข้ามาทักมาทายมาชื่นมาชมมาฟังกัน อันนี้คุณโยมอ้าวอันนี้ลูกหนุ่มนะพัติพงศ์นะสาธุครับนะ อ้าวฉะนั้นนี่ก็ฝากเขาไว้นะ ใครที่ยังมีพ่อมีแม่อยู่ ก็บอกว่ามีเวลาให้พ่อบ้างมีเวลาให้แม่บ้าง ถึงแม้ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้มีเวลามา เพราะมันอยู่ไกล อยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศอยู่ต่างถิ่นต่างที่เดี๋ยวนี้เขาทันสมัย มีโทรศัพท์มีเฟซมีไลน์อะไรต่างๆก็อ่ะ สักวันละนาทีสองนาทีโทรศัพท์ถามท่าน ดูทางหน้าจอคุยกันบ้างอะไรบ้างก็ยังพอได้ชื่นใจ ว่าเห็นลูกอยู่ดีมีความสุขพอได้เงินเดือน หรือเงินออกตามวมตามวิกก็เอาแม่ตอนนี้โอนไปให้แล้วนะ500นะ <laughs> พอสิ้นเดือนโทรมาแม่โทร แหมเดือนนี้มันหวิดมันว่างเหลือเกินนะแม่นะทำยังไงล่ะลูกโอนคืนมาสักพันดูไม่พอค่าเช่า <laughs> ค่าเช่าบ้านค่าน้ำมันค่ารถค่าอาหารโอ้มันจะพอหรือลูกพันเดียวนะเอาไป 2,000 ก็แล้วกันนะ <laughs> อันนี้คือพ่อคือแม่ของเรา เอาเถอะอย่างไรก็เล็กๆน้อยๆขอให้มีน้ำจิตน้ำใจต่อพ่อต่อแม่ของเรานะ รีบทำซะ บางคนเนี่ยมาเสียดายมาร้องไห้ เอาสังฆทานมาถวายมานั่งคุย บอกว่าผมไม่มีเวลาเลยมีแต่งานหัวหน้าใช้แต่งาน ไม่ได้มีโอกาสมีเวลามาปรนนิบัติขอทำบุญไปให้พ่อขอทำบุญไปให้แม่ ถามว่าได้ไหมก็ได้แต่มันไม่ดีเอ๊ะ มันได้แล้วมันน่าจะดีด้วยนะหลวงพ่อ ถ้าอยากจะให้ดีก็ตอนมีชีวิตนะ มีชีวิต ก็คิดทำดีให้พ่อให้แม่ ร่างกายตัวตนของเราพ่อแม่ให้มาท่านไม่เอาคืนหรอก ไม่ใช่พอเราโตมาแล้วมึงตัดแขนมาคืนกูนะ ตัดขามาคืนกูนะควักเอาดวงตาดวงใจมาคืนกูนะเอาหูเอาผมเอาตมนะ เอามาคืนนะพ่อไม่ได้บอกอย่างนั้นแม่ไม่ได้บอกอย่างนั้น แต่ให้เอาร่างกายที่พ่อแม่เลี้ยงดูประคบประหงมมานี่ ทำความดีไปคืนท่าน ลูกสายหยุดเปรมวิชัยอนุโมทนาบุญค่าหลวงพ่อเอา คุณโยมสมศรีจันเจริญสาธุนะ นั่นแหละโยม นี้ต้องหมั่นนึก หมั่นคิด หมั่นใคร่ควรไตร่ตรอง อย่าบอกเชียวนะ บอกว่าไม่ว่างเลย ไม่ว่างจริงๆงานมันเยอะ แล้วมันก็เหน็ดแล้วมันก็เหนื่อยเมื่อยล้าอยู่ อันที่จริงมันก็มีอยู่หรอกเวลานะแต่เราไม่ให้เวลาไม่ให้โอกาสไง บางทีว่างก็ไปนั่งกินเหล้ากันซะ ว่างก็ไปเที่ยวกันซะ เพราะไม่ได้มีพ่อแม่อยู่ในหัวใจ ตายแล้วจะมาร้องห่มร้องไห้สาประโยชน์อะไรล่ะ <laughs> มันไม่ได้ประโยชน์นะ ฉะนั้นจะทำให้ก็ยามเมื่อมีชีวิตนั่นแหละ ที่โบราณเขาบอกเขาไว้ ยามอยู่ก็หมั่นเลี้ยงกายเลี้ยงใจ ยามท่านตายก็หมั่นเลี้ยงจิตวิญญาณ ยามอยู่ก็เฝ้าอุปถาก ยามตายจากก็เฝ้าอุปถัมภ์ ยามอยู่หมั่นทำบุญให้ ยามท่านตายก็หมั่นทำบุญหา เนี่ย เป็นคำโบราณเขากล่าวขานเข้าไว้ ถ้าลูกคนไหนได้คิดหรือคิดได้ได้คิดกับคิดได้ <laughs> ได้คิดก็พอได้คิดคิดได้ก็รีบกระทำ อย่าไปมัวผลัดวันประกันพรุ่ง นะถ้ามัวผลัดวันประกันพรุ่งผลัดมาผลัดไป ผลัดจนพ่อไม่แม่มั่น ตายเผาไปแล้วเพิ่งนึกได้นะ ว่าไม่มีพ่อไม่มีแม่แล้วมันเป็นอย่างนี้นะ <laughs> เอาสมนึก เมฆทูปท่านนายช่างเนี่ยแล้วก็เอาลูกแสงทองกลิ่งยิ้ม ใครพอมีเวล่ำเวลา ก็ให้โอกาสให้เวลานะเก็บเงินเก็บทองข้าวของ วันเกิดของเราเนี่ย บางคนพอถึงวันเกิดเรียกเพื่อนมาโทรมา เฮ้ยวันนี้วันเกิดกูว่าเรา มาฉลอง <laughs> กินข้าวกินปลาพาไปเที่ยวตามร้านอาหารเฉลิมฉลองกันผัวเมียพ่อแม่ลูก แต่แทนที่วันเกิดของเรา พ่อแม่ ทุกข์ยากลำบากปานว่าจะขาดใจตายในวันที่เราเกิดมา อยู่ในท้องแม่9 เดือน 10 เดือนกว่าจะเคลื่อนจะคลอด แล้วพอคลอดออกมานี่คลอดทุกวันนี้นะเมื่อก่อนนี่โอ้ย ต้องคลอดด้วยธรรมชาติคลอดด้วยตัวเองมันแสนเจ็บแสนปวดรวดร้าวทรมาน ถ้าคลอดง่ายก็เป็นบุญของเราด้วยเป็นบุญของแม่ด้วย นะแต่ทุกวันนี้เนี่ยคุณหมอได้ตรวจดูแล้วอย่างโน้นอย่างนี้นะ ต้องทำการผ่าตัดคลอดลูกอยู่ ไม่กลัวหรือไงให้คุณหมอเอามีดคมๆนี่มากรีดหน้าท้องควักเอาลูกออกมา <laughs> โอ้โห อย่าบอกใครเชียวหนามขีดข่วนเล็กๆน้อยๆร้องแทบตายอยู่ แต่นี่คมมีดนะกรีดไปที่หน้าท้อง เอาลูกออกมาแล้วก็เย็บเย็บเย็บกว่าแผลจะสนิทติดกัน โอ้โห อย่าบอกใครเชียว คุณโยมธัญพัฒน์สาธุคุณโยมนเรศคุณโยมพี่โอ๊ตนะ เนี่ยโยม ก็ให้นึกถึงนะ อย่าไปทำตัวชั่วร้าย พ่อแม่จึงสอนเรา สอนให้เราเป็นคนดี สอนให้เราหนีความชั่ว ถ้าใครทำความชั่วให้เอาตัวออกหนี ถ้าใครทำความดีก็ให้วิ่งเข้าหานี่โยม นะ พ่อแม่สอนอย่างนี้บอกอย่างนี้และสอนให้เราขยันหมั่นเพียรสอนให้เรารู้จักเสียสละ สอนให้เราขยันประหยัดซื่อสัตย์อดทนสอนให้เราเป็นคนดี ที่บอกว่าตั้งใจเรียนนะลูกจะได้ได้ดี ตั้งใจทำงานนะลูกจะได้ได้ดี พ่อแม่อยากให้เราได้ดี เมื่อเราอยากได้ดีเราก็ต้องเป็นคนดีด้วย เราเป็นคนชั่วเราจะไปได้ดียังไงล่ะมันได้ดีไม่ได้ แต่ถ้าหากว่าเราเป็นคนดีนั่นแหละมันจะได้ดี ลูกบางคนก็สำมะเลเทเมากินเหล้าเมายากินยาบมยาบ้าเล่นการพนันเป็นนักเลงหัวไม้ ไปทะเลาะเบาะแว้งส่งไปเรียนก็ไปร้าย <laughs> ผานเงินพ่อผานเงินแม่สนุกสนาน รถมอเตอร์ไซค์ออกมาให้ไม่พอใจแต่งนู่นแต่งนี่ตำรวจจับถูกปรับคิดถึงพ่อคิดถึงแม่ นี่เขาเรียกว่าลูกเลวลูกร้าย เป็นลูกที่เลวเป็นลูกที่ร้าย สร้างแต่ความเดือดเนื้อร้อนใจให้พ่อให้แม่เป็นประจำอย่างนี้ นี่เขาเรียกว่าลูกเลว ลูกร้าย ไม่เป็นลูกที่ดี ฉะนั้นนี่ก็คงจะบอกลูกหลานทุกวันนี้ก็เหมือนกันโยม เห็นลูกๆหลานๆบางคนเนาะ เนี่ยบางคนก็ดีดีดีรักพ่อรักแม่ช่วยพ่อแม่ทำงานทำการ ช่วยค้าช่วยขายช่วยเก็บช่วยกวาดช่วยทำนู่นทำนี่ทำให้พ่อให้แม่อยู่กับบ้านรู้จักคิดรู้จักทำ คือไม่ทำให้ตรอมใจ ไม่ทำให้ลำบากใจไม่ทำให้ทุกข์ใจ แต่ว่าทำให้พ่อให้แม่สบายอกสบายใจนี่แหละเขาเรียกว่า เป็นลูกที่ดี นะ เรียนจบแล้วทำงานทำการไม่ใช่กลับมานั่งเล่นเกม มานั่งโทรศัพท์วันๆไม่ทำอะไร รอกินรอใช้ งอมืองอเท้าไม่ทำอะไรช่วยเหลือ นี่ขนาดโตเนี่ย โตไม่รู้ว่าจะโตเท่าไหร่แล้ว <laughs> ก็ยังทำอะไรไม่เป็นคิดไม่เป็นไอ้ที่ส่งไปให้เรียน ก็เพื่อที่จะให้รู้ รู้อะไรรู้คิด รู้คุยรู้ทำ ถ้ามันคิดไม่ได้เนี่ยมันคุยไม่ได้แล้วมันก็ทำไม่ได้หรอกนะ เอ้ายังไงยังไงก็ฝากเข้าไว้แก่ลูกๆหลานๆทุกคนทุกท่านนะยุคสมัยใหม่อย่าเพลิดอย่าเพลินอย่าหลง กับความทันสมัยจนลืมพ่อลืมแม่ ลืมหลักธรรมคำสอนนะต้องรู้บุญรู้คุณตอบแทนคุณของท่าน ถ้าหากว่าไม่ตอบแทนคุณยามมีชีวิต จะไปตอบแทนคุณที่ท่านตายไปแล้วไม่รู้หรอก ตอนดีๆเนี่ยทำให้ท่านได้ชื่นใจพูดดีต่อท่านคิดดีต่อท่านทำดีต่อท่าน ทำเข้าไปพูดเข้าไปคิดเข้าไปทำบ่อยๆสม่ำเสมอ ทำแล้วทำอีก ก็เหมือนพ่อเหมือนแม่นั่นแหละ ท่านเลี้ยงดูเรามา ท่านขยันหมั่นเพียรท่านยอมทุกข์ยอมยากยอมลำบากลำบนยอมเสียสละยอมเหน็ดยอมเหนื่อยยอมเมื่อยยอมล้า ยอมอดตาหลับขับตานอนยอมเป็นหนี้เป็นสินทำให้ลูกได้ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วกลับมาคิดดูซิว่าวันนี้ทำให้พ่อให้แม่บ้างหรือยัง รีบทำนะจะได้ไม่เสียใจและจะได้ไม่เสียดาย ถ้าหากว่าตายไปแล้วมานั่งเสียใจมานั่งเสียดายมันเอากลับคืนมาไม่ได้แล้ว ยามมีชีวิตก็หมั่นไปเยี่ยมไปเยียนไปถามไปถ่ายไปดูไปแลไปปรนนิบัติ ดูที่รู้ที่อยู่ที่อาศัยที่หลับที่นอนข้าวปลาอาหารเสื้อผ้าแพรพัน ยารักษาโรคดูซิว่าเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างคอยถามคอยถ่ายดูนะ เอ้านี่ก็ฝากเข้าไว้กับลูกทุกๆคนนะ วันนี้หมดเวลาพอดี ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยให้โชคดีให้มีชัย ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ไม่ยากไม่จนด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร